เออป้าแอนคะ นั่นแม่กี้นี่คะ เออไหนป้าบอกว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนไม่ดีนี่คะ แล้วทำไมแม่กี้ถึงยังไปเที่ยวกับเขาอยู่เลยอะคะ
เออสงสัยแม่กี้คงมีธุระกับผู้ชายคนนั้นน่ะลูก หน่อย
เออป้าแอนคะป้าแอนโมโหใครเหรอคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกลูกพอดีว่ามดมันกัดขาป้า ทอฝันป้าว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ตามแม่กี้ดูไหมสมมุติว่าเราสองคนเนี่ยเป็นหน่วยอารักขาให้แม่กี้ไง
อืมเอาค่ะงั้นเราตามกันเลยค่ะ
ไปเลยนะ
แม่กี้
เอ่อ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนใครเรียกไหมคะ
พี่ว่ากี้หูแว่วแล้วอ่ะมันก็ไม่มีใครนะนอกจากเราอ่ะ
ค่ะ
ทำไมเราต้องหลบด้วยล่ะคะ ทำไมถึงไม่เรียกแม่ให้กลับบ้านมาด้วยกัน จะได้ไม่ไปรบกวนผู้ชายคนนั้นไงคะ
ทอฝันเราเป็นหน่วยอารักขาพิเศษอยู่นะลูกต้องทำให้เป็นความลับให้ใครรู้ให้ใครเห็นไม่ได้
อ๋อ พรางตัวเหมือนที่คุณครูให้แสดงละครวันนี้เลยใช่ไหมคะ
หึ ทอฝัน หนูมีหน้ากากเหรอลูก
ค่ะ
ทอฝันถ้าอย่างนั้นเนี่ยป้าขอยืมหน้ากากของหนูก่อนนะ
ค่ะ
อ้าย ที่รักครับ คือช่วงนี้อะพี่ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ คือพี่ต้องใช้ตังค์อ่ะไปรักษาแม่อ่ะ คือพี่ขอยืมเงินกี้หมุนสักหน่อยได้ไหมอ่ะ นะที่รัก
วันเนี้ยกี้ก็ตั้งใจจะให้อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ให้เป็นเงินนะคะ ให้เป็นอย่างอื่นแทน
อ้าว
ทองค่ะ ชอบไหมคะ
เฮ้ย
แจ๋วดิวะ เอามันไปขาย ได้เงินเข้าบ่อนแล้วเว้ย
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ ไม่ชอบเหรอคะ
อ๋อคือ ชอบสิจ๊ะ คือแบบว่าพี่คงใส่ไปโชว์ใครเขาไม่ได้หรอก <laughs> อืม
ฉันจะเอาไปขาย ไม่ใส่หรอกเว้ย
เออคือ พี่กวยแอนอ่ะพี่สามีของกี้อ่ะมันมาเห็น มันอ่ะนะคอยจับผิดพี่อยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะกี้ก็รู้นี่ว่ามันว่าพี่ว่าอะไรบ้าง
จะไปไหน
พอดีฉันมีนัดกินข้าวกับเพื่อนอะ
แล้วลูกอ่ะ ใจคอจะไม่ไปรับลูกที่โรงเรียนบ้างเลยเหรอฮะนี่มันก็ใกล้เลิกเรียนแล้วนะ
ก็ฉันขับมอไซค์ไม่เป็นแถมรถก็ติดติดพี่แอนไปรับอะดีแล้วไปกลับแป๊บเดียวเองพี่แอนเข้าบ้านไปได้แล้วป่ะไปไป ไปไปไป
นี่ ที่บอกว่าจะไปกินข้าวเนี่ย ไปกินข้าวกับไอเบเนี่ยเหรอไม่รู้เหรอว่ามันนิสัยไม่ดีอ่ะ
อ้าวไอ้ป้าจะว่าใครเนี่ยดูให้ดีหน่อยดิผมเห็นว่าเขาจะเดินไปปากซอยผมก็เลยอาสาจะไปส่งเขาทำคุณบูชาโทษแท้ๆเกะ เดินไปเองก็แล้วกันนะ
พี่แอนพี่ทำเกินไปนะพี่คอยจับผิดฉันตลอดเวลาเลย
กี้ จะทำอะไรอ่ะก็ระวังตัวหน่อย เขาเห็นว่าเธอมีเงินเขาก็เลยเข้าหาเพราะว่าหวังเงินเธออ่ะ
เหมือนพี่กับน้องชายพี่ใช่ไหมที่เข้าหาฉันเพราะฉันมีเงินอะ
ทำไมเธอพูดแบบนี้กี้ ฉันกับน้องชายฉันเนี่ยไม่เคยหวังเงินทองของเธอเลย น้องชายฉันเนี่ยรักเธอด้วยความจริงใจเธอเองก็รักน้องชายฉันไม่ใช่เหรอถึงได้แต่งงานกันจนมีลูกอ่ะ
ถ้าตอนนั้นอะก็ใช่รักอยู่แต่ตอนเนี้ยฉันเบื่อมากน้องชายพี่เนี่ยทำแต่งาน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 ไม่เคยมาสนใจฉันเลยฉันเบื่อพี่ได้ยินไหม
ใช่ค่ะ นางพี่แอนเนี่ยมันดีแต่จับผิดจริงๆเลย
นี่เบแกจีบนางเศรษฐีเมียอาร์ตได้แล้วเหรอวะ
เออดิวะไอ้กี้นี่นะมันรวยแต่มันโง่ อยากเที่ยวจนตัวสั่นแล้วผัวมันนะไฮอาร์ตอ่ะก็ไม่มีเวลาเลยทำแต่งานฉันเนี่ยก็แค่เอาไปเอาใจมันนิดๆหน่อยๆมันก็ติดหนึบแล้วนะ <laughs> คอยดูนะฉันจะปอกลอกมาให้หมดตัวเลย <laughs> ชนชน <laughs> เฮ้ย เอ้ย
อีหน้าตัวเมีย คิดจะหลอกผู้หญิงเหรอ
โอ้ เนี่ยแล้วไงวะฮะถ้าแกไม่อยากพิการนี่นะก็ต่างคนต่างอยู่ดิวะไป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 ใส่หัวไปได้แล้ว
คอยดูนะ ฉันจะไปบอกกี้ว่าแกเนี่ยพูดว่ายังไง
<laughs> นี่ ไปบอกเลยไป แกไปบอกเลยแล้วมาคอยดูกันนะว่านางกี้เนี่ยมันจะเชื่อใครมันจะเชื่อแกหรือว่ามันจะเชื่อฉัน <laughs> คือนางแอนอะนะมันเป็นสาวแก พี่ว่ามันไม่อยากให้กี้มีความสุขหรอก
จริงค่ะ กี้ก็ว่าจะหย่ากับอาร์ตเร็วๆนี้ล่ะค่ะ
จะดีเหรอกี้คือ พี่สงสารลูกสาวกี้อ่ะ ให้พี่เนี่ยนะอยู่เป็นทาสรับใช้อย่างเงียบๆตลอดไปก็พอแล้ว
ใครจะว่ายังไงก็ช่างค่ะ เงินกี้เนี่ยกี้จะให้ใครก็ได้ มาค่ะเดี๋ยวกี้ใส่ให้
คุณผู้หญิงแน่ใจเหรอว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันรักคุณจริง
แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
ถ้าไม่เชื่องั้นดูนี่ อืม เงินปึกเนี้ยสองแสนคุณเอาเงินนี้ไปแล้วก็เลิกกับผู้หญิงคนนี้ซะ
นี่ แกจะบ้าเหรอ ว่างนะหรือไงฮะ
นี่คุณ เงินแค่เนี้ยไม่ทำให้ผมเลิกกับแฟนหรอกครับคุณกลับไปแล้วเถอะ
อะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาไปอีกปึกหนึ่งในปึกเนี้ยมีสามแสนสองปึกเนี้ยรวมๆแล้วก็ครึ่งล้านแล้ว เอาไหม
ไม่เอาครับคือแฟนผมเนี่ยเขามีค่ามากกว่านั้นอีกอะ
ถ้าอย่างนั้น ก็เอาเช็คเงินสดนี้ไป ในเช็คเนี้ยไม่ระบุชื่อผู้รับมีเงินอยู่สิบล้านบาท เงินสิบล้านเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะคิดดูดีๆนะ
<laughs> Sorry นะกี้เงินมากขนาดเนี้ยแม่ก็โง่แล้ว
พี่แอน เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไอ้เบเนี่ยมันไม่ได้รักเธอจริงหรอกมันแค่หวังอยากได้เงินเธอก็แค่นั้นแหละ
ไอ้ชั่ว
โอ้ โคตรเยอะเลย โอ้
เอาเงินฉันคืนมาเลยนะไอ้ผู้ชายเฮงซวย ทองเนี่ยฉันซื้อมาส่วนเงินกับเช็คเนี่ยเป็นของพี่สามีฉัน ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่วไอ้ชั่วไอ้เบ้ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่วไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว ไอ้เบ สมน้ำหน้า พี่แอน ฉันขอโทษนะที่เข้าใจพี่แอนผิดอะ ไอ้เบเนี่ยมันสารเลวเหมือนที่พี่บอกจริงๆด้วยอะ
แล้วทีเนี้ยเธอยังจะหย่ากับน้องชายฉันไหม
ไม่แล้วล่ะจ้ะ ฉันเพิ่งรู้ว่า พี่แอนเนี่ยรักและเป็นห่วงฉัน ฉันมัวแต่หาความรักข้างนอก จนลืมคนที่อยู่บ้านเดียวกันอะ ฉันขอโทษนะพี่ เรากลับบ้านกันเถอะไปหาอาร์ตกับทอฝันอะ นี่ของพี่จ้ะ
แม่จ๋า
กลับบ้านกันเถอะนะลูกไป
สั่งเยอะขนาดนี้กินหมดเลยจ้า
อ้าวป้า ไหนป้าบอกว่าให้คุณท้องกินฟรีไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมป้าถึงถามอย่างนี้อะคะป้าห่วงอาหารเหรอคะ
ป้าไม่ได้หวงแต่ป้าเป็นห่วง เอ็งกินเยอะไปน่ะกลัวลูกในท้องเอ็งจะอึดอัดอะ
อืมไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะฉันลูกแฝดอะค่ะต้องกินเยอะๆหน่อย
เหรอโอ้โหเอ็งนี่โชคดีจังนะ
อืม
<laughs> ถ้างั้นป้าก็ไม่รบกวนแล้วนะตามสบายเดี๋ยวป้าจะไปรับลูกค้าคนอื่นก่อน
จ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูเห็นว่าหน้าร้านมันเขียนป้ายว่าคนท้องทานฟรีอะค่ะ ก็เลยเข้ามา
ใช่จ้ะร้านป้าน่ะให้สิทธิพิเศษคนท้องทานฟรีจ้ะ
เออแล้วสั่งอะไรได้บ้างคะ
สั่งได้ทุกเมนูเลยจ้ะ
อืมถ้างั้นหนูเอาเป็น กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ แล้วก็ขอน้ำเปล่าด้วยนะคะ
สั่งแค่นี้แล้วจะอิ่มเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูเกรงใจอะค่ะ อีกอย่างกินแค่เนี้ยก็อิ่มแล้ว
ถ้างั้นรอนะเดี๋ยวป้าทำมาให้
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ป้าฉันอิ่มแล้วขอบใจนะจ๊ะ ฉันไปละ
อ้าว ไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้ กินเก่งนะเนี่ย ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ ซื้อของให้ลูกอีกแล้วสงสัยเราจะเห่อลูกมากไปหน่อย นั่นมันผู้หญิงท้องที่ไปกินข้าวร้านป้าเมื่อวานนี่ เอ้า แล้วทำไมวันนี้ท้องถึงไม่โตเลยอะ เอ๊ะหรือว่าจะคลอดลูกแล้ว อืม แต่คนคลอดลูกคงไม่ออกมาเดินแบบนี้หรอก
วันนี้ไปหลอกกินข้าวฟรีร้านยายป้าอีกดีกว่า
ฮะ นี่ ผู้หญิงคนนั้นโกหกป้าเหรอเนี่ย
ลำบากลำบนจังวะ ป้าจ๊ะ ป้าฉันเอาเหมือนเมื่อวานนะจ๊ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวป้าให้แม่ครัวทำให้นะ
จ้ะ
นั่งก่อน
ฉันหิวรีบๆนะป้า
จ้ะ
ป้าจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะสำหรับอาหารมื้อนี้
จ้ะ
งั้นหนูขอกลับก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะป้า
จ้า อ้าวหนู มาอีกแล้วเหรอจ๊ะวันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
ป้าคะวันนี้หนูขอแบบเดิมเลยนะคะ
ได้จ้ะงั้นรอแป๊บนะ
ค่ะ
นั่งก่อน ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณนะคะป้า
จ้า
ป้าจ๊ะ ขอน้ำแดงแก้วหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้จ้ะ
เลวจริงๆเลยอะโกหกคนแก่ไม่พอยังขโมยอาหารคนแก่อีก
โอ้โห กินหมดเกลี้ยงแบบเนี้ย นี่แสดงว่าลูกเองน่ะคงจะหิวมากแน่เลย
ป้าถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะขอบใจนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณจะไปไหนไม่ได้ทางนั้นอะที่ที่คุณต้องไปเนี่ย คือโรงพัก
อะไร พูดเรื่องอะไรของเธอไม่เห็นรู้เรื่องเลยทำไมฉันต้องไปโรงพักด้วยไปทำไม
ก็ข้อหาฉ้อโกงเจ้าของร้านแล้วก็ขโมยอาหารในร้านไงคะ ป้าคะผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ท้องจริงค่ะเขาอะโกหกป้าเพื่อที่จะกินอาหารฟรี แถมยังขโมยอาหารในร้านป้าอีกค่ะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่ามากล่าวหากันลอยๆแบบนี้นะ
ฉันไม่ได้กล่าวหาลอยๆค่ะแต่ว่าฉันมีหลักฐาน นี่ไงหลักฐานชัดพอไหมคะ
เธอหลอกป้าทำไม ป้าไม่เคยคิดร้ายกับใครทำไมต้องมาหลอกกันด้วย
เออฉันยอมรับก็ได้ฉันก็แค่มาหลอกกินฟรีอ่ะแต่แล้วไงอ่ะป้า ก็ถ้าเกิดว่าป้าขาดทุนอ่ะป้าก็คงไม่มาเปิดให้คนท้องกินฟรีตั้งแต่แรกหรอกถูกปะล่ะ
เห็นเขาใจดีแทนที่จะเกรงใจแต่กลับเอาความใจดีของเขาเนี่ยมาเอาเปรียบเขาไม่ละอายใจบ้างเหรอคะ
ป้าจะบอกอะไรให้นะ ที่ป้าเปิดร้านมาเนี่ยที่ให้คนท้องมีสิทธิ์กินฟรี มันไม่ใช่เพราะป้ารวย หรือมีเงินเหลือเฟือเองเห็นตุ๊กตาแปดตัวนั้นไหม
เห็นแล้วไงป้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับที่ว่าให้คนท้องกินอาหารฟรีอ่ะ
ตุ๊กตาหมีแปดตัวเนี่ย มันเท่ากับจำนวนลูกของป้าที่เสียไป
หมอต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ลูกในท้องของคุณน่ะได้จากคุณไปแล้ว
นี่ก็คนที่แปดแล้วนะคะหมอ ทำไมคะ ทำไมจะต้องเสียลูกไป ทำไมฉันถึงมีลูกไม่ได้สักที
น่าจะเป็นเพราะมดลูกของคนไข้เนี่ยไม่สมบูรณ์ครับ บวกกับการแท้งหลายรอบ น่าจะเป็นอุปสรรคต่อการตั้งครรภ์นะครับ ยังไงหมอเสียใจด้วยนะครับหมอขอตัวก่อน
ชาตินี้ฉันจะไม่มีบุญได้เป็นแม่คนกับเขาเลยเหรอเนี่ย
ป้ามีลูกไม่ได้ ป้าถึงได้ทำดีกับคนที่เขามีลูกได้ เพื่อผลบุญจะส่งให้ป้าในชาติหน้าได้เป็นแม่กับเขาบ้าง
ป้าคะ เป็นแบบนี้นี่เอง
ป้า ฉันขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าฉันรู้ว่าป้าผ่านเรื่องเลวร้ายมามากมายขนาดเนี้ย ฉันคงไม่ทำแบบนี้หรอก
ทีนี้คุณรู้หรือยังคะ ว่าเราอ่ะไม่ควรไปเอาเปรียบคนอื่น หรือว่าทำนิสัยไม่ดีใส่คนอื่น เพราะเราไม่มีทางรู้เลย ว่าคนคนหนึ่งอ่ะเขาจะผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาบ้าง กว่าเขาจะเข้มแข็งเหมือนในทุกวันนี้ได้อ่ะ ถ้าคุณไม่ยืนอยู่ในจุดของเขาอ่ะ คุณไม่มีทางเข้าใจหรอกค่ะ
ใครบอกว่าฉันไม่มีทางเข้าใจ ถ้าฉันรู้เหตุการณ์นี้ตั้งแต่แรก ฉันก็คงไม่ทำแบบนี้หรอก ฉันเข้าใจถึงหัวอกป้าเขาดีที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าฉันเองอ่ะ ก็เคยผ่านเรื่องเลวร้ายแบบนี้มาเหมือนกัน หมอคะ ลูกฉันปลอดภัยดีใช่ไหมคะหมอ
เออหมอเสียใจด้วยนะคะ แต่ว่าลูกคุณจากคุณไปแล้วค่ะ หมอเสียใจด้วยจริงๆค่ะ
หมอ หมอ ไม่จริงใช่ไหมคะ หมอ ลูก ลูกแม่ ลูกแม่
เอ็งก็เคยเสียลูกเหมือนกันเหรอ
ป้า ฉันขอโทษนะ ฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันทำไปเนี่ยมันผิด ฉันสำนึกผิดแล้วป้า ฉันจะชดเชยให้ป้าทุกบาททุกสตางค์เลยนะจ๊ะ
เอ็งไม่ต้องชดเชยให้ป้าหรอก ป้าไม่อยากได้เงินชดเชย ป้าอโหสิกรรมให้ ป้าไม่อยากให้บาปกรรมมันตามป้าไป อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เอ็งก็เคยสูญเสียลูกเหมือนป้า อาหารที่เอ็งกินไปอ่ะ ถือว่าเป็นคำปลอบใจจากป้าก็แล้วกัน
ฉันขอบคุณนะป้า
ต่อให้ป้าแกเนี่ยจะไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรมาก่อน มันก็ไม่ได้แปลว่าป้าแกสมควรที่จะโดนหลอกนะคะ เขาใจดีกับเรา เราก็ควรใจดีกับเขา คนเราอ่ะต้องใจดีต่อกันนะคะ โลกใบเนี้ยมันจะได้น่าอยู่ขึ้น